สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง MeGUNWife อีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะมาถ่ายรีวิวปืน CZ Shadow 2 ของผมนะครับ ที่ผมเอาไว้ใช้แข่งขันกีฬา IPSC ปืนกระบอกนี้เนี่ย ผมครอบครองมาได้ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ อยากจะมาถ่ายรีวิว ว่าเฮ้ยมันมี specification เนี่ย ยังไงนะครับ กว้างคูณยาวตื้นลึกหนาบางขนาดไหนนะครับ ก็จะมาถ่ายไว้ให้ เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยเหมาะสมกับตัวท่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ รวมถึงว่ามันสามารถเอาไปแข่งขันกีฬา IPSC รุ่น Standard Division หรือ Production ได้หรือเปล่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันแล้วกันครับ ครับก่อนอื่นก็เรามาเปิดกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง ของเจ้าปืน CZ Shadow 2 นะครับ ที่ซื้อมาจากร้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกัน แน่นประมาณนี้ครับผมปืน ก็ ตัวปืนเนี่ยเราก็จะได้แม็กมาทั้งหมดเนี่ย3แม็กนะครับแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กplus 2 นะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะไป ดูกันนะครับว่า Max Plus 2 เนี่ย มันสามารถ ใส่แล้วไปลงรุ่น Standard ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลังจากนี้นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างก็มีแม็ก 3 ตัวนะครับ โอเคครับ ก็ อันนี้จับปืนทุกครั้งนะครับ นิ้วห้ามเข้าโก่งไกนะครับ เราก็จะ unload นะครับ อันนี้แม็กเปล่า โอเค unload แล้วก็โชว์เคลียร์ทุกครั้งนะครับ โอเค ดูในรังเพลิงนะครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ แล้วก็ลั่นไปทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเค ตัวปืนเดี๋ยว ผมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ หลักๆที่เราดูนะครับ ก็จะมีตัว ใบ Certificate ในการ test การยิงเป้าตัวนี้มานะครับรวมให้ซีดีมานี้น่าจะเป็นคู่มือนะครับ อันที่2ก็เป็น คู่มือแต่เป็นแบบ เล่มนะครับ อันนี้ก็เป็นserial number นะครับ แท็กตัวนี้ ไม่มีอะไรอันนี้นะครับ เรามาดูตัวนี้ดีกว่า อันนี้เนี่ยจะเป็น เรียกง่ายๆก็เป็น cert ดีกว่านะครับใบ cert นะครับ ว่าเขา calibrate ตัวปืนเนี่ย มันกลุ่มกระสุนเป็นยังไงนะครับ ก็ เขา test ระยะ Range of Fire เนี่ยอยู่ที่ 25 เมตรนะครับ โอ้ยิงไกลมาก แล้วก็ ยิงไป test ทั้งหมด 3 นัดนะครับ Shooter Personal Number 04253 test วันที่ 4 เดือน 10 ปี 2018 นะครับ เวลา 6:23 ก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เขา test นะครับ ก็กลุ่มค่อนข้างดีเลยนะครับ เขา test ไปทั้งหมด 3 นัดนะครับ นี่นะครับ สีขาวก็เป็น Bullet Impact นะครับ ตึ้งตึ้ง3 นัด จุดเล็งนะครับ ตรงนี้จึ๊บจึ๊บก็ถือว่ากลุ่มใช้ได้นะครับ ที่ระยะ 25 เมตร นี่ถือว่าค่อนข้างแม่นเลยนะครับ ก็ใบนี้โอเคเก็บไว้นะครับสำคัญ ทีนี้เรามาดูตัวปืนกันดีกว่าครับ ว่าปืน CZ Shadow 2 เนี่ยครับ มันมีขนาดกว้างคูณยาว ตื้นลึกหนาบางอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะมากางไอตัว specification ของเขานะครับ แล้วก็ตลับเมตรเนี่ยวัดกันเห็นๆเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าครับ โอเค เปิด manual นะครับ ไปที่ภาษาปากีสโอเค หน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสเกลไว้ให้ทุกครั้งนะครับ เวลาผมวัดตัวไหนนะครับ ก็โอเคครับ นี่นะครับเป็น manual ของเขา เขาบอกว่าตัวกระสุนนะครับ ใช้กระสุน9คูณ19นะครับ หรือภาษาบ้านเราเรียกว่า 9 มม นะครับ หรือ 9 Parabellum 9 Ruger มันคือกระสุนชนิดเดียวกันนะครับ Over Length ความยาวทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 217 มิลบวกลบ 2 มิลนะครับ ที่ความหมายบวกลบเนี่ย เพราะว่ามันปืนมันขึ้น machine นะครับ มันไม่มีโอกาสยากนะครับ ที่จะขนาดเท่ากันทุกกระบอกนะครับ เขาก็เลยทำบวกลบ error ไว้ให้ที่ 2 มิลนะครับ โอเค เรามาดูที่ว่า 217 มิลจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ความยาวตั้งแต่ปากกระบอกปืน จนถึงปลายกระบอกนะครับ ตรงนี้ผมวัดให้ดูชัดๆ ใกล้เคียงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 216 15 ประมาณนี้นะครับ ตรงตามสเปคนะครับ ความยาว โอเค ทีนี้ความสูงล่ะครับ ความสูงเนี่ย 157 มิล 157 มิลเนี่ย ความสูงเนี่ย ต้องใส่แมกกาซีนนะครับ เข้าไป แล้วก็วัด เราดูซิ 157 มิล นี่ครับ 157 มิลนะครับ โอเค ก็ความสูงอยู่ที่เท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวความกว้างนะครับ เขาบอกอยู่ที่ 34 บวกลบ 1 มิลนะครับ 34 จริงๆหรือเปล่า นี่คือความกว้างนะครับ เรามาดูกันครับ ผมจะวัดคร่าวๆนะครับ ต้องวัดถึงตัวคันค้างสไลด์ที่โผล่มาด้วยนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ วัดได้ก็ประมาณนี้นะครับ 34 มิล บวกลบ 1 มิลก็ไม่เกิน 35 นะครับ 3.5 เซนประมาณนี้ครับ นี่คือขนาดความกว้างของเจ้า CZ Shadow 2 นะครับ ประมาณนี้ โอเค กว้าง ยาว สูงไปแล้ว 3 อัน ทีนี้มันก็จะตอบเราได้แล้วนะครับว่าเจ้า CZ Shadow 2 เนี่ย สามารถเอาไปแข่งกีฬา IPSC รุ่น Standard Division ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งกฎกติกาของเจ้าตัวปืนทุกชนิดที่จะแข่งรุ่น Standard Division นะครับ คุณต้องเอาลงกล่องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ภาพไว้ให้นะครับ ซึ่งกล่องเนี่ยมีขนาดก็ความยาวของกล่องเนี่ยอยู่ที่ 225 มิล แล้วก็กล่องกว้างอยู่ที่ 150 มิลนะครับ แล้วก็กล่อง
ลึกอยู่ที่
45 มิลนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยปืน CZ Shadow 2 กระบอกนี้เนี่ยความยาวได้แน่นอน 217 มิล ใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็
ความกว้าง
157 มิล ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากล่อง standard เนี่ยให้ความกว้างไว้ที่ 150 มิลเองนะครับ มันเกินมา 7 มิลนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรง magazine ตรงเนี้ยมันเกินมา 7 มิลนะครับ กฎกติกาก็เท่ากับว่าปืนกระบอกนี้จะลงกล่องไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ Mag Plus 2 นะครับ แต่ว่าความลึกของกล่องเนี่ยเขาระบุไว้ว่า 45 มิล ตัวปืนเนี่ยหนาอยู่ที่34 มิลบวกลบ 1 มิลนะครับ อันนี้คือปิดกล่องได้แน่นอนนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเราจะเอาปืนCZ Shadow 2 ไปแข่งรุ่น Standard Division เนี่ย คุณต้องเปลี่ยนเอา Mag Plus 2 ตรงนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ พอ Mag Plus 2 ออกปุ๊บ Mag มันก็จะสั้นอยู่ประมาณนี้ มันก็จะแข่งขันรุ่น Standard Division ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรื่องของการแข่งขัน ก็น่าจะเคลียร์แล้วสำหรับรุ่น CZ Shadow 2 เรามาวัดขนาดต่อไปดีกว่า เขาบอกว่า Weight with empty magazine น้ำหนักอยู่ที่ 1,330 กรัมนะครับ หมายความว่า empty magazine ก็คือแม็กเปล่านะครับ ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย น้ำหนักจะอยู่ที่ 1,330 กรัมนะครับ โอเค แล้วก็อันต่อไปนะครับ เขาบอกว่า barrel length อยู่ที่ 119 มิลลิเมตร เรามาวัดดูกันว่ามัน 119 มิลจริงหรือเปล่า โอเค ผมแกะสไลด์ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลำกล้องกัน ว่าขนาดเนี่ย 119 มิลหรือเปล่า เรามาวัดคร่าวๆนะครับ ขนาดความยาวลำกล้องนะครับ เห็นไหมครับ 119 มิลนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ 119 มิลก็คือไม่เกือบ 12 เซนนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค นี่คือลำกล้องของปืน CZ Shadow 2 นะครับ อันสุดท้ายเป็น Sight Radius เขาบอกว่า 168 มิล Sight Radius มันคือระยะจากศูนย์หน้าไปศูนย์หลังนะครับ ก็คือ ระยะจากตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ เขาบอกไว้เท่าไหร่ 168 มิลนะครับ โอเค เรามาวัดกันดูสิ 168 มิลจริงๆไหมจากศูนย์หน้านะครับ โอเค นี่ไง ประมาณนี้นะครับ วัดคร่าวๆแล้วกันนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ ชัดเจน 168 มิล โอเค นี่นะครับ นี่คือระยะจากศูนย์หน้าไปศูนย์หลังนะครับ โอเค ส่วนกระสุนนะครับ Magazine Capacity นะครับ เขาบรรจุได้นะครับ ถ้าเป็นแม็กรุ่นนี้เนี่ย จะเป็น 19 นัดเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ระบุ 17 แล้ว plus 2 ไปอีกคือบวก 2 นะครับ ถ้าเป็นแม็กรุ่นนี้จะใส่ได้ 19 นัดนะครับ ดังนั้นถ้าคุณขึ้นลำเนี่ย 19 บวก 1 คือ 20 นัดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ บรรจุได้เยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาประกอบปืนก่อน
โอเค เดี๋ยวมาประกอบปืนก่อนนะครับปึ๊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 บ
โอเค ก็ สำหรับ รีวิววันนี้นะครับ ก็มาชี้แจงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะครับ ว่าปืน CZ Shadow 2 เนี่ย มันมีขนาด sizing เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ส่วนปืนของผมเนี่ย ลงอยู่ในรุ่น Production นะครับ ก็ นัดแรกนะครับ double เนี่ยต้องไม่ ต่ำกว่า 5 ปอนด์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดดูแล้วกันนะครับ ว่ามันกี่ปอนด์ โอเค นี่ครับ test รอบแรกอยู่ 6.5 ปอนด์นะครับ นี่คือ double แล้วก็ซิงเกิลล่ะ ซิงเกิลอยู่ที่ ซิงเกิลอยู่ที่ 2 ปอนด์นะครับ เกือบ 2 ปอนด์ โอเค ทีนี้ ปืนผมจะบอกว่ากระบอกเนี่ยมันถูกแต่งและ modify มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัด ใน EP หน้าแล้วกันครับว่า ทำอะไรไปบ้างนะครับ น้ำหนักไกมันลดลงมาอยู่ที่เท่านี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นปืนเดิมๆเนี่ยจะบอกว่านัด double เนี่ยครับ คุณ test นะครับนู่นครับ เลยไปนู่นเลยครับ เลยสเกลครับหนักมากนะครับ รวมถึงไก นัดซิงเกิลเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 3 ปอนด์กว่า ผมจำไม่ได้ละ ประมาณเนี้ยครับ 3-4 ปอนด์อันนี้ ไม่จำไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วย ผมก็ลดแต่งมัน ลงมานะครับ เพื่อให้มันยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยว EP หน้าแล้วกันครับ ผมจะมาอัด บอกแล้วกันว่าถ้ารุ่น production เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนอะไร แล้ว ลงแข่งขันได้นะครับ ก็สำหรับ EP นี้เนี่ย ก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าผมได้พูดอะไรผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ ท่านที่มีความรู้และชำนาญการนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ฝากคอมเมนต์แล้วก็ ให้ความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับตัวผมเอง แล้วก็สำหรับคนที่สนใจในด้านกีฬายิงปืนใน PSC นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ